ว้าปานี้นะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคครับ
ตอนนี้หนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะหนึ่งสองสามค่ะหนึ่งสอง
อย่าสิงน้อง
พี่เลี้ยงเหรอครับพี่เลี้ยงเหรอ
เป็นพี่ลี่ โอเคอ่ะเนาะไปเนาะโอเค
อิงฟ้าเอา
อาพี่
ค่ะ
วันนี้มาร่วมโชว์
ฟ้าวันนี้
ค่ะ
เพลงเพิ่งแกะมาเมื่อคืนเลยเหรอ
แกะ
เห็นบอกว่าสดๆร้อนๆเป็นไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ ที่แบบว่าได้เป็นครอบครัวปนัญชิตาอะไรเงี้ย
ค่ะ
เพราะว่า ซี อี โอ คือน่ารักมากๆ แล้วก็เหมือนแบบวันเนี้ยคือหนูชื่นชอบพี่อ้ำเขามากๆ แล้วก็มีโอกาสได้เจอแบบ เมื่อกี้ยังไม่อยากเจอหรอกว่าสัมภาษณ์เลยยังอยากดูอยู่เลย
อ่ะยังอยากดูยังอยากอยู่
ยังอยากเจออยู่
ใช่ใช่แบบอืมดีใจค่ะที่ได้ร่วมงานแล้วก็ได้อยู่แบบองค์กรเดียวกับกับกับเขา
ต่อ แอบแอบกรี๊ดได้เหรอเมื่อกี้
ใช่ มันเป็น feel แบบเห็นเขามาในจอตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยแล้ววันนี้ได้เจอตัวจริง
ไอดอลเรา
สุดๆสุดๆค่ะ
วันนี้ถือเป็นวันแรกหรือเปล่าที่ได้เจอแบบพี่อ้ำแบบใกล้ๆขนาด
หนูเคยเจอพี่เขาที่ห้างสรรพสินค้า แต่ว่าแบบในระยะที่ไกลมากๆอะไรเงี้ย
อ่า
ตอนนี้คือเหมือนเราได้ดูติดขอบเวทีอะไรเงี้ย ใช่ค่ะ
ถ้าได้พูดคุยกันอยากบอกอะไรพี่อ้ำไหม
โอ้โห
จะเขินไหมจะเออ
<laughs> ก็แบบเป็นแฟนคลับค่ะ ติดตามผลงานตลอดไปค่ะ
แบบนี้ต้องได้รูปคู่ไหมคะ
ลุ้นอยู่ค่ะ กลัวแบบกลัวไม่มีโอกาสช่วงเวลาที่จะได้ได้ถ่ายอะไรเงี้ย
เออ
ผมพวกพี่เรียกมาก่อนนะ <laughs> เอออ่ะวันนี้วันนี้ในส่วนของเราเป็นไงบ้างสำหรับอนันตา
ก็โอเคค่ะ ก็จริงๆก็คือคนเยอะกว่าที่คิดค่ะ แล้วก็ดูแบบบรรยากาศงาน แล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนก็น่ารักมากๆค่ะอืม
ฟ้าเป็นเป็น
ในในส่วนของผลิตภัณฑ์
เป็นเป็น
ใช่ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยคะ
เป็นเป็นอะไร
ก็เป็นพรีเซนเตอร์ของกาแฟปนัญชิตา เอ็กซ์ เอส ค่ะ
อ่ะให้
ส่วนตัว
ฟ้าได้ฝากผลิตภัณฑ์
ให้ฝากนิดนึง
อ๋อได้เลยค่ะ ก็สำหรับใครที่ชอบทานเหมือนกันแล้วกันนะคะ ตัวช่วยที่จะช่วยดูแลเรา คุมหิวอิ่มนาน ช่วยบล็อกช่วย burn ไขมันนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของระบบการเผาผลาญในร่างกายให้ดีมากขึ้น ก็แนะนำกาแฟปนัญชิตา อันนี้ตอบโจทย์จริงๆ เพราะเรานอกเหนือจากการเป็นพรีเซนเตอร์คือเราเองก็ทานแล้วก็ดื่มทุกวันค่ะอืม
อ่ะพี่ฟ้าขอถามเรื่องแบบที่เราให้สัมภาษณ์เรื่องแบบเรื่องแฟนคลับเรื่องอะไรอย่างเงี้ยที่เรามีด้อมแล้วโดนเคยจับแล้วโดนตามโดนขู่
อ่าล่าสุด
อ๋อ
ฆ่าโดนติด จี พี เอส อันเนี้ยมันยังไงคะตอนนั้นคนมันตกใจมาก
เอ่อหนูยังไม่ได้โดนถึงขั้นติด จี พี เอส ค่ะแต่แค่มีเพื่อนในวงการที่เหมือนแบบเขาโดนอะไรเงี้ยก็เล่าแชร์ประสบการณ์ให้เราฟัง
อ่า
แต่ว่าส่วนตัวที่เคยเจอน่ากลัวที่สุดที่เมื่อไม่นานมานี้ก็คือเหมือนเขาโพสต์ใน Twitter ว่าเหมือนแบบเขาเขารักเรามาก แล้วก็ด้วยความที่หลายๆคนก็อาจจะรู้ว่าเรามีคู่จิ้นอะไรเงี้ยก็เหมือนเขาไม่อยากให้แบบเราสมหวัง กับกับใครอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนโพสต์รูปปืนลง Twitter ว่าแบบเอออย่าอย่าให้เจอนะ อะไรเงี้ย
อันนั้นอันนั้นอัน
แล้วเขาก็มาจริงๆ
อันนี้โอ้
อ่ามาใน
ใช
ยแล้วเจอตัวเลยเห่รอ
รูปแบบพี่ฟ้ามาในรูปแบบ
ใช่ก็มาจริงๆก็มามาแบบในระยะแบบประมาณเลเวลเนี้ยเลยค่ะเราก็เห็นอะไรเงี้ยแล้วแฟนคลับเราเราแฟนคลับเราเป็นคนเห็นก่อนแล้วแบบว่าเออพี่ฟ้าเขามาจริงๆนะเราก็เห็นแล้วก็เลยให้พี่เลี้ยงเข้าไปถามก่อนว่าแบบ เขาเขามาคือเหมือนเขาต้องการอะไรอะไรเงี้ยก็คือคุยด้วยดีๆค่ะ
แล้วตกใจได้ได้อันแสดงว่าได้คุยกับเขาด้วยเหรอ
ก็พอทีมงานเรียกเราเอ่อขึ้นขึ้นไปทำงานแล้วเราต้องเดินสวนกับเขาอยู่แล้วก็เลยเดินเข้าไปถามเขาเลยอะไรเงี้ย
โอ้ ไม่กลัวเลยเหรอฟ้า
อูตอนนั้นเออ
ณตอนนั้นไม่ได้กลัวค่ะแต่พอพอเวลาผ่านไปก็มานั่งคิดว่าเหมือนแบบเออถ้าสมมติเขามีปืนหรือควักอะไรขึ้นมาหนูก็น่าจะตรงนั้นแหละเพราะว่าเขา
เออ เออ
แบบ
ก็มีแบบกระเป๋ามาด้วยมีอะไรมาอะไรเงี้ย
มันทำให้เราระแวงมันเลยไหมเวลาเราออกไปเจอผู้คนมันเยอะอะบางทีมันแบบอาจจะไปดูทั่วถึง
อืมก็มีนิดนึงที่ save ตัวเองมากขึ้นแต่ว่าบุคคลนั้นนะคะก็คือเหมือนพอเราได้คุยกับเขาอะ
อืม
หลังจากนั้นเขาก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปเลยก็คือเหมือนแบบไม่ได้ไม่ได้โพสต์แนวนั้นอีกแล้วแล้วก็เขาก็มาหน้างานเหมือนเดิมแต่ว่าเหมือน แววตาเขาเปลี่ยนจากที่ดูเหมือนคน
โกรธ
โกรธมากๆก็เป็นสายตาอ่อนลงแล้วก็เอาดอกไม้มาให้เราเอาของมาให้เราแล้วก็บอกแฟนคลับว่าโอเคถ้าเขาคิดได้เราก็อย่าทำเหมือนเขาเป็นคนเป็นคนแปลกก็คือพยายามแบบ
แสดง แสดงว่าตอนที่เราคุยก็คือปลดล็อกเขาเลย
ใช่ใช่คือตอนแรกตาเขาแข็งมาก
อ่า
หนูก็ถามเขาว่าแบบทำไมถึงคิดแบบนั้นทำไมถึงมีความคิดแบบนั้นอะไรเงี้ยทำไมไม่ชอบอะไรเราหรือเปล่าหรือไม่ชอบอะไรใครตรงไหนหรือเปล่าแบบมีอะไรให้เราช่วยไหมเราก็ถามเขาตรงๆอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็ไม่ได้ตอบอะไรแต่ว่าตอนแรกคือตาแข็งมากพอคุยไปเรื่อยๆตาก็ค่อยอ่อนลงอ่อนลง
เหมือนได้ปลดล็อกตัว
อันนี้หนักหนักสุดคือเคสนี้หรือว่ามีหนักกว่านี้อีก
ไม่นานไม่นานค่ะประมาณช่วงตอนที่ น้องเก็บตัวมิสแกรนด์ไทยแลนด์
อ๋อ
ใช่ใช่แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็เป็นเหมือนแบบตามที่คอนโดหรืออะไรเงี้ย ค่ะ
ก็ก็มีโดนตามที่คอนโดไปบ้าง
แล้วก็
มีมี
อันนี้ได้แจ้งได้แจ้งแบบว่า
นิติหรือว่าหรือแฟน
แฟนๆบ้างไหมว่าแบบเออ
จริงๆมันหนูไม่รู้ว่าเขาอยู่คอนโดนั้นแล้วหรือเปล่าหรือว่าอะไรแต่ว่าที่มีเคสอีกเคสนึงก็คือเหมือนนิติเขาก็บอกว่าเออเนี่ยมีคนมารอเรานะที่ข้างล่างอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่าถ้าเราเจอคนที่เหมือนแบบเราเคยแจ้งไปแล้วว่าไหนคือพื้นที่ส่วนตัวเนี่ยเราเราไม่อนุญาตนะถ้าเราเจอเราเราจะพูดไม่ดีใส่นะอันนี่ก็คือต้องต้องเตรียมรับให้ได้ด้วยอะไรเงี้ย
คือแจ้งไปแล้ว
แจ้งแจ้งแล้วค่ะ ก็มีนิดนึงเหมือนความเป็นส่วนตัวเรามันก็หายไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มันมันก็ไม่ควรเนาะจริงๆมันเป็นเรื่องของแบบมารยาทแล้วก็จิตสำนึกจริงๆซึ่งบางคนมันก็เข้าใจก็คือก็ดีไปแต่บางคนที่พูดยากก็ยากจริงๆแล้วบางทีเราก็ control ไม่ค่อยได้ด้วยอะไรเงี้ย
มันยังมีแบบว่าบางทีกลุ่มแฟนคลับที่ดื้อไหมแบบ ทำซ้ำๆแต่ว่าก็ไม่แก้ไขเลยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็น
อยากเข้าไปหาพี่อ้ำ
อยาก
อยากเข้าไป
เขาอยากเข้าไป
ถ้าเป็นช่วงหลังๆมานี้ก็ยังไม่มีค่ะยังไม่มี
ฟ้าอยากบอกอะไรกับแฟนๆไหมที่ที่เขายังตามอยู่อะไรเงี้ย
อยากบอกอะไรกับเขาไหมที่ยังตาม
อ๋อ ก็อย่าให้เราเจอละกันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
จะทำอะไรเขา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
หมาย หมายถึงว่าจะปรับ mindset อ๋อ
อ๋อ
เหนื่อยแล้วปรับไม่ไหวอะเรียกว่าปรับไม่ไหวก็คืออย่าให้เราเจอเพราะว่าเราบอกไปแล้วว่าถ้าสมมติว่าลุกล้ำแบบมาเคาะห้องเราเหมือนที่เราเคยเจอไง
เออเออ
อ่า
เราก็แจ้งความนะ
แต่ว่ายังไม่เคยนะ
เคยมีค่ะเคยมี
เคาะห้องเนี่ยนะ
ใช่ใช่แต่ว่าเนี้ยนานแล้วนานแล้วสมัยตั้งแต่แบบได้ตำแหน่งแรกๆ
บุกถึงห้องเลยเหรอ
อ่าอ่า
ใช่ใช่
ตอนนี้พี่ฟ้าป้องกันตัวยังไงคะ
เราโอ้โหมันมันตอบยากมากเลยอะเพราะว่าบางอย่างก็ควบคุมไม่ได้อะไรเงี้ยตอนนี้ก็พยายามจะหาอะไรที่มันแบบ safety มากขึ้นก็คือสถานที่อยู่ อะไรต่างๆ
โอเค
โอเคค่ะอ่ะเดี๋ยวพี่ฟ้าต้อง
ค่ะ
ไปหาพี่อ้ำแล้ว โอเคไหม insert แล้วเนาะ พี่ฟ้าไปเข้าข้างในแล้ว
โอ๊ย